กับผลิตภัณฑ์เลสมอสนะครับเอาละครับมาคุยกันต่อดีกว่านะครับเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตาของคุณผู้ชมที่โทรศัพท์เข้ามานะครับสายนี้รออยู่แล้วเช่นเคยคุณอารยาจากจังหวัดกำแพงเพชรครับสวัสดีครับคุณอารยา
อืม
สวัสดีค่ะ
ครับคุณอารยาอายุเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบเอ็ดค่ะ
เสียงยังเด็กอายุก็ยังน้อยแต่อยากจะทราบ
เข้า
อืม
มิถุนาเข้ายี่สิบสองมิถุนาปีหน้าค่ะ
โอ้ยก็ยังเด็กอยู่ดีนะแต่ว่าอยากจะทราบเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ
อ๋อ
โชคลาภค่ะ
ฮะ
โอ้
โชคลาภ
คุณอารยาถามถึงเรื่องของโชคลาภเลย
อ่านะฮะแหมเราก็แหมในทางนี้จะไปความรักนะ
อืม
รุ่นนี้นะ <coughs> คุณอารยานี่ชื่อชมพู่ไหมฮะ
<laughs>
ไม่ใช่ใช่ไหมอ่ะคุณอารยาโชคลาภของคุณไม่เด่นเลยครับ
โอ้โหชัดเจนเลย
ลองดูทะเบียนเนี่ยคุณว่า
ไม่เด่นเลยโดนทับไปทับมาเลย
ใช่ครับมันก็คือการเฉียดไปเฉียดมานะแต่ถ้าโชคลาภมันจะได้เนี่ยมันขึ้นมาว่ามันจะไม่ได้กับคนอื่น
อืม หมายความว่า
ซื้อตามเพื่อนซื้อตามคนอื่นหรือว่าไม่มีหัวคิดของตัวเองนะมันออกแนวแบบนี้
อ๋อ
อืมถ้าจะได้ก็ต้องได้แบบนี้นะฮะ ซึ่งหมายถึงว่างวดนี้ก็ยังไม่มีโอกาสที่จะได้อยู่
นะครับโชคลาภไม่เด่นเลยนะครับคุณอารยาอย่างที่เห็นนี่แหละครับแต่ว่าจะได้ก็ต้องคือฝากคนอื่นซื้อนะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ ถามเรื่องความรักได้นะคะ
ได้ค่ะ
อืมอ่ะ
ค่ะ
นะตอนนี้อารยาก็มีแฟนแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ่าแฟนคนนี้เราคบมาสักสองปีถึงไหมครับ
ยังค่ะ
ยังไม่ถึงก็คือเพิ่งเพิ่งจะได้คุยกันถูกไหมฮะ
ค่ะ
เพราะมันขึ้นมาว่าสีสีชมพูความรักเนี่ย
อืม
แล้วมันขึ้นมาน้อยมากเลยแต่ว่ามันคบกันได้ไม่นาน
อืม
นะครับ
ค่ะ
อ่าแล้วทีนี้มันมีถ้าจะสังเกตดีมีสีนึงตรงเนี้ยมันทับซ้อนอยู่เหมือนกันนะ
โอ้โหซ้อนกันไปซ้อนกันมา
เออมันหมายถึงว่ากิ๊กนะมันหมายถึงว่าแอบคบนะแสดงว่าตอนนี้อารยาเนี่ยคุยสองคนใช่ไหม เอาเนี่ยหัวเราะหัวเราะ
คุณอารยาอ่ะ
กุมาร กุมารลงอีกแล้ว
สงสัยต้องเรียกน้องอารยาแล้วล่ะน้องอารยา
อืม ว่าไงชมพู่คุยอยู่สองคนใช่ไหมชมพู่
ค่ะ ค่ะ
นะ
ค่ะ
ชมพู่ อ่า
ชมพู่พยายามสร้างทางเลือกให้กับตัวเองหน่อยนะ อ่า
ค่ะ
อ่ะโอเคเชิญชัดแล้วต่อ
อ่ะต่อนะคืออย่างนี้ดวงของชมพู่เรียกชมพู่เลยดีกว่านะอารยามาแล้วเนี่ยก็
อ่ะ
คนเนี้ยคนคนคนเนี้ยก็คือคนที่เขาคบค่อนข้างออกแนวเปิดเผยนะ
อืม
แต่แต่ว่ามันเหมือนก็อยู่ไม่ได้ใกล้กันเท่าไหร่อยู่ไกลถูกไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าส่วนไอ้คนเนี้ยที่แอบแอบคบมันเหมือนมันมีแฟนอยู่แล้ว
แอบคุยแอบคุยเนี่ยนะ
แอบคุยอืมแอบคุยเนี่ยฮะเราก็มีแฟนอยู่แล้วแล้วก็ต่างคนต่างรู้ว่าต่างคนต่างมีแฟนนั่นแหละก็เลยแอบคุยกันเนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะไม่ดีนะ
ค่ะ
จริงหรือเปล่าน้องอารยา
ฮะชมพู่
จริงค่ะ
อืม
เอ๊ะ เออ
ชมพู่ชมพู่
น้องชมพู่ไปเลยซะอย่างนั้น
นะ อ่านะฮะก็คืออย่างนี้ครับเดี๋ยวจะอธิบายฟังว่าเดี๋ยว ช่วงเร็วๆนี้นะครับเราจะมีปัญหาเกิดขึ้นนะกับกับไอ้น้องไอ้น้องคนเนี้ย
น้องคนที่อยู่อยู่ใกล้เนี่ยนะ
ที่ ที่มันมีแฟนแล้วเนี่ย
อ๋อ
จะงานจะเข้า นะครับโดยที่แฟนของเขาหรือคนที่เขาคบอยู่เนี่ยนะฮะ จะต้องมีปฏิกิริยาอะไรกับเราสักอย่างหนึ่งซึ่งอันดับแรกเลยการสัญญาณเตือนอันดับแรกจะมาทาง Facebook นะฮะแล้วจะเป็นการด่าทอกันแบบลอยๆหรือเป็นการพูด
เกิดแล้วค่ะ
อะไร
อ้าว
ด่าไปเรียบร้อยแล้วเหรอ
จะมีมีปากเสียงกันแล้วเหรอครับ
ค่ะ มีแล้วค่ะ
อืม
อ๋อ
ต่อมาเนี่ยนะฮะ เรื่องที่สองนะก็จะเป็นเรื่องของว่าเอารูปต่างๆหรืออะไรต่างๆที่ไปถ่ายกันถ่ายเล่นกันออกมาเผยแพร่ซึ่งผมมองว่าถ้าถึงขนาดนี้มันจะอับอายนะฮะผมมองว่ามันต้องหยุดดีกว่ามันมันกลายเป็นเรื่องที่ไม่น่าจะเป็นเรื่องนะ
อืม
นะ
เพราะฉะนั้นกับคนนี้หยุดคุยซะ
ใช่
อืม
อายุน้อยกว่ามันหรืออายุพอๆกันกับผู้ชายคนนี้
อายุน้อยกว่า
อืม
อ่า
เขาอายุมากกว่า
อ
อืมื
ม
เฮ้ย
ลองดูเป็นแนวทางแล้วก็ไปตัดสินใจเองนะน้องอาริยานะ
ค่ะ
นะโอเคขอบคุณมากนะครับ
อาจารย์นะคะเลขที่ ช่วงแรกยังไม่ได้สะกดไม่ทันนะคะ
เราก็ต้องไปดูย้อน หนึ่งสามสองห้าสี่สี่แปดแล้วก็เจ็ดหก
ลองดูนะเลขคู่มิตรคู่ศัตรูนะครับเราไปดูแล้วกัน
อืม อืมเป็นโอเคนะ
นะครับขอบคุณมากนะครับน้องอาริยา ครับมาสายต่อไปนะครับคุณแมวจากจังหวัดฉะเชิงเทราสวัสดีครับคุณแมวครับ
อืม อืม
ค่ะ
คุณแมวผมไม่ค่อยได้ยินเสียงเลยรบกวนพูดดังนิดนึงนะครับ
ฮัลโหลได้ยินไหมคะ
โอเคชัดเจนครับ
โอเคโอเคครับ
คุณแมวครับตอนนี้คุณแมวอายุเท่าไหร่แล้วครับ
สี่สองค่ะ
สี่สองนะ
สี่สองเสียงมั่นใจมากอ่ะอยากจะดูเกี่ยวกับเรื่องอะไรดีครับ
ครอบครัวการเงินนะคะ
ครอบครัวการเงิน
โอเคครับครอบครัวและการเงินตอนนี้เนี่ยคุณแมวนะฮะตำแหน่งครอบครัวขึ้นมาว่า คุณมีลูกกี่คนฮะสองคนนะฮะ
สามคนค่ะ
สามคนอ่าเป็นลูกของคุณทั้งหมดเลยเนาะ
ค่ะ
โอเคหนึ่งสองสามที่ผมพูดแค่ว่าสองเนี่ยมันจะมีหนึ่งคนที่จะต้องออกไป ออกจากบ้าน
ขอเข้าไปเข้าค่ายค่ะ
อ๋อ ไปเข้าค่าย
เพราะว่าลูกเสือเหรอ
เออ
เด็กน้องน้องผู้ชายใช่ไหมฮะ
ผู้หญิงค่ะ
อ๋อโอเคโอเค โอเคเข้าใจถูกละก็คือสามคนนั่นแหละเอาไปเข้าค่ายคนหนึ่งโอเคครับ น้องคนที่ไปเข้าค่ายเนี่ยนะครับเดี๋ยวเขากลับมาจะมีปัญหาเรื่องของขาแขนขาที่ หรือมีปัญหาเรื่องของเจ็บไม่เจ็บตัวเกิดจากการในทำกิจกรรมตรงนี้เนี่ยแหละ
อืม
นะครับแต่ก็ไม่ได้อะไรร้ายแรงมากนะ
ค่ะ
แต่ทีนี้คุณกับสามีเนี่ยผมถามนี้ยังอยู่ด้วยกันใช่ไหม
อยู่ด้วยกันค่ะ
แต่ว่าทีนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่า ไม่อยากจะอยู่กันแล้วใช่ไหมครับเพราะมันมันมันขึ้นว่ามีการขัดแย้งกันบ่อยครั้งทะเลาะกันบ่อยนี่ฮะ
ค่ะ คือเขาไม่ไม่ทราบว่าเขามีคนอื่นหรือเปล่า
อืม
อาจารย์ว่านะอาจารย์ว่าว่ามีไหมฮะ
เอ่อ น่าจะมีครับ
อาจารย์ก็อาจจะเปลี่ยนคืออย่างนี้คุณว่านเขาไม่ได้พูดมั่วนะแต่ว่ามันเป็นตำแหน่งของสีชมพูที่ผมบอกเมื่อกี้ไอ้น้องชมพู่เมื่อกี้
น้องชมพู่น้องอารยา
มันคือการรักแอบซ่อนเพราะฉะนั้น
มีการซ่อนอยู่
ถูกต้องฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีความเป็นไปได้ครับที่สามีเราเนี่ยนะเขาจะมีอีกคนหนึ่งแต่ทีนี้ถ้าเขาอยู่ข้างๆเขาคงจะด่าผมก็ตุยกระจายหมดแล้วมั้งฮะ
ไม่ได้อยู่เลยค่ะ
อ่าไม่อยู่นะผมจะพูดเต็มที่นะ
อ่าโอเค
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตำแหน่งนี้เขาเรียกว่ามันเป็นผู้หญิงที่อยู่ใกล้เคียงกับเขาในการทำงาน
ใกล้เคียงกับการทำงาน
ก็คือเขาทำงานอะไรแล้วแต่ผู้หญิงเนี่ยทำงานอยู่ใกล้ๆกัน
อ๋อ
อ๋อใกล้กันเหรอคะ
ใกล้กันเราเข้าใจว่าห่างกันใช่ไหม
ไม่หนูไอเข้าใจว่าห่างกันคนละจังหวัดอย่างเงี้ย
อ่าถ้าถ้าภูมิลำเนาอ่ะคนละจังหวัดจริงแต่การทำงานอยู่ไม่ห่างกันมากฮะ
อ๋อ
ใกล้กันเลยเหรอคะกิโลไหมคะ
ใช่ เอาง่ายๆนะสิบกิโลไม่เกิน
ค่ะ
ขับรถไปก็ประมาณยี่สิบนาทีอ่ะ
แฟนของคุณแมวทำงานเกี่ยวกับอะไรครับ
ทำงานที่อบตค่ะขับรถค่ะ
อืม
อบตขับรถ
คนนี้ก็ทำงานเกี่ยวกับอบตเหมือนกัน
แต่ที่ทำงานเดียวกันนะฮะน่าจะ
น่าจะเกี่ยวกับพัสดุฮะหรือไม่ก็เกี่ยวข้องกับเขาอยู่กับที่เขาไม่ได้ขับรถหรือเขาไม่ได้ที่จะมีการมุฟเมนต์เหมือนกับแฟนเขาอะ
อ๋อ
แบบนั้น
ไม่ผู้หญิงเขาก็มีแฟนใช่ไหมคะ
ใช่ครับมีครอบครัวแล้วครับ
นะคะจะพอรู้ค่ะ
เออเอาแล้วมันมันไม่ดีนะเนี่ยมันมันกลายว่ามัน
ไม่ใช่ พอรู้
เหมือนเอาเหมือนโคนันเลยนะ
แล้ว แล้วคุณแมวคือมีระแคะระคายอะไรมาก่อนหน้านี้หรือเปล่าครับ
เอกมีละเกาะ อืม
มีค่ะมีมีระแคะระคายอยู่ค่ะ
อ่า
แต่เราก็ไม่รู้ที่แน่ใจว่าใกล้หรือไกล
แค่แค่จนสะอาดแล้วนะตอนนี้
อ๋ออาจารย์ก็เพิ่มความมั่นใจให้เข้าไปอีก
ถูกต้องนะผู้หญิงคนนี้อยู่ค้ำลำแดงใช่ไหมฮะ
ใช่ไม่ไม่ไม่ทราบบ้านหนูหนูรู้จักใช่ไหม
ผมว่าเคยเห็นหน้ากันฮะ
เมื่อกี้อาจารย์นั้นถามว่าผู้หญิงคนนี้ผิวคล้ำดำแดงหรือเปล่าครับ
ไม่เขาเราเราก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเคยเห็นหน้ามันมันเราไม่รู้ว่าคนไหนนะ
เอาแต่เคยเห็นหน้าเอาง่ายๆเขาเคยเห็นหน้าคุณแล้ว
อ๋อ อืม
เหรอ
ใช่เจอกันในสถาน
ไม่ใช่ครอบครัวเขาเขาก็มีลูกใช่ไหมคะ
ใช่ครับแต่ว่าสามีเขาอาจจะเลิกกันแล้วมั้งฮะหรือไม่ก็อยู่ห่างๆกันนะฮะ
อ๋อ
อืม
ยังพอจะรู้ด้วยเหรอ
เอา
เขาจะรู้
เอาเอาเอาว่าแกรู้อยู่คนเดียวแล้วกัน
เอาเป็นว่าเรื่องของครอบครัวเอาเอาเท่านี้แล้วกันเนาะ
อ่ะ ไม่ไม่ยุ่งเลย
เรื่องนะคะการเงิน
คุณจะไม่ค่อยปลอดภัย
เอาการเงินแล้วกันนะ
แต่ถ้าการเงินเนี่ยผมมองว่าแบบนี้ครับว่าตอนนี้คุณกำลังรอเงินก้อนอยู่ไหมฮะ
ค่ะ
อ่าเงินก้อนที่ผมถามจริงมันเป็นเงินที่เขายืมไปหรือเปล่า
ไม่ใช่เงินที่มันไปขายที่ค่ะ
อ๋อถ้าขายที่ผมมองว่าได้นะมันขึ้นมาประมาณเดือนกุมภา
ค่ะ
อืม
กุมภามีเกณฑ์เรื่องของการเงิน
เนี่ยมันก็มากุมภาฮะ
อ๋อครับผม
นะมีเกณฑ์ที่ได้เงินก้อนแต่ว่าถามว่าเยอะไหมผมมองว่ามันก็พอสมควรไม่เยอะไม่มาก
อืม
ค่ะ
อืม
นะครับก็ต้องรอดูอีกทีนะครับแต่ตอนนี้เสียงคุณแมวเนี่ยไม่ค่อย
ไม่ค่อยจะอยู่กับเราลอยแล้ว
เนี่ยมันไม่ ไงเราเรารู้ว่าคนใจอย่างนี้ไง
อ๋อ
เห็นเขาเล่นเฟซบุ๊กแล้วเราเข้าใจว่า
โอ้ยเฟซบุ๊กนี่นะฮะมันไม่เกี่ยวหรอกฮะว่าจะอยู่กับใครเสมอไป
บางทีใกล้ตัวกันซ้ำนะ
อ่านะฮะมันเป็นอย่างนั้นฮะ
พอรู้โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
อ่า
โอเคครับโอ้โหรีบวางเลย
รีบวางเลยเฮ้ยใคร
โทรไปหาแล้วไหนขอดูหน่อยสิเล่นเฟซบุ๊กกับใคร
อืม อืมไม่แต่จะพูดไปกำลังโทรไปออนเฟซอยู่ตอนนั้น
โอ้
เออ
นะก็คือรายการเราก็ไม่ได้จะทำให้ครอบครัวเกิดอะไรขึ้นนะแต่ว่าเราก็พูดไปตามดวงชะตาหรือว่าตามหนังหนังยางขึ้นมา
แตกแยกนะ อืม
นะครับผมครับวันนี้ขอเป็นสายสุดท้ายครับคุณธนพรจากจังหวัดสุโขทัยนะครับสวัสดีครับคุณธนพรครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมคุณธนพรวันนี้อยากจะทราบเกี่ยวกับเรื่องอะไรดีครับ
การเงินนะคะ
การเงินตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับผม
สี่สิบสี่ค่ะ
สี่สิบสี่นะครับถามเรื่องของการเงินครับอาจารย์ครับ
อืม สี่สิบสี่ตอนนี้เนี่ยอาคุณธนพรตอนนี้คุณเป็นประเภทเขาเรียกว่าเป็นว่างงานหรือเปล่าฮะ
ค่ะ
อ่ะว่างานแบบเป็นแม่บ้านถูกไหมฮะ
ค่ะ
อ่ะเพราะฉะนั้นถ้าดูจากตำแหน่งแล้วเนี่ยก็คือจะเห็นได้ว่าเขาจะจุกจิกจุกจิกอยู่กับในบ้านก็คือไปทำล้างจานซักผ้าอะไร